สวัสดีจ้า จุ่มคนมักหวยมาแล้วจ้า สวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะ FC ทุกคนเนาะค่ะเนาะ กลับมาพ้อกันอีกเนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 16 เมษายนเนาะค่ะเนาะ ก็เมื่อวานฮานอยเข้าบนล่างเลยเนาะค่ะเนาะ รวยกันบ่เมื่อวานนี่ ก็ดีใจสำหรับคนที่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็เอากลับมาเบิ่งผลงานกันเนาะค่ะ เมื่อวานฮานอยออก 843 กับ 38 เนาะค่ะเนาะ ของเฮามีบ่ ของเฮามีเนาะค่ะ เน้นวิ่ง 5 รอง 3 กับ 4 เข้า 34 เนาะค่ะเนาะ สองโตก็ 43 นี่ค่ะ สามตัว สามตัว 843 สามตัวแตกเนาะค่ะ แล้วก็สองตัวล่าง 38 นี่ค่ะ 38 สองตัวนี้เนาะ 34 เฮาได้เนาะ 38 เมื่อวานลืมเขียนกันให้ 38 เนาะค่ะเนาะ นี่ บอกแล้วว่าคันเห็นก็ซอยกันเบิ่งแหน่เด้อ เพราะว่า 3 กับ 8 มันตัวเดียวกัน มาอีหลีนี่ เขียนแต่ 84 นี่ เฮาสิกันก็ประมาณว่า 33 ก็สิ 38 อิหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็เมื่อวานก็กันหมดซุโตแล้วค่ะ เหลือแต่ 38 ตัวเดียวบ่ได้กัน แต่ก็มาเนาะค่ะเนาะ สองโต 38 เนาะค่ะ ก็ผลออกมาก็เข้าบนล่างสามตัวแตกเลยเนาะค่ะเนาะ ถูกเนาะค่ะ นี่ ถูก ถูก ถูกเนาะ 843 นะคะเนาะ ถูกกันไป จับกันได้แน่บ่ค่ะ แล้วเฮาก็มาเบิ่งสูตรรองกันเมื่อวานเนาะค่ะ สูตรรองเฮามีหยัง สูตรรองเฮาก็มี 4 กับ 8 เนาะค่ะ นี่ ก็ชนกันเมื่อวานเนาะ กันไป 84 เนาะค่ะ 84 มันมา 338 กับ 43 เนาะค่ะ เลขออกงามเนาะค่ะ น้องนี้เนาะ ถือว่างามอยู่ แล้วก็เฮาก็สิมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่ง เข้าบ่เมื่อวานนี่ อีกสูตรหนึ่งก็เข้าเนาะค่ะ นี่ สูตรนี้ก็เข้าเนาะค่ะเนาะ 843 กับ 38 นี่ เน้น 4 กับ 5 เนาะค่ะ ก็มา 43 เนาะค่ะ แล้วก็ 43 เฮาก็มีนี่ 43 ตรงๆ เลยเนาะค่ะเนาะ ก็ผลก็ออกก็โอเคเนาะค่ะ ก็ถือว่าผ่านเนาะค่ะเนาะ ก็ได้กันไปตามระเบียบเนาะค่ะ ก็เข้าบนราง3ตัวแตกเลยเนาะค่ะเนาะเอาขึ้นเทิงบนรางเลยค่ะ3ตัว แล้วเราก็สิมาเบิ่งแนวทางของวันที่16เดือนเมษากันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ มีหวย รัฐบาลนำเด้อมื้อนี้ก็ลุ้นกันเนาะค่ะ มีสมาชิกท่านหนึ่งขอหวย รัฐบาลมา ก็สิให้ได้แต่ตัววิ่งล่ะเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวเบิ่งสูตรฮานอยกันก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวจั่งเอาวิ่งหวยรัฐบาล มื้อนี้ไปอย่างฟ้าว บ่ค่อยสบายเนาะค่ะเนาะปวดหัว3มื้อแล้วบ่หายจักเทื่อ มันสงสัยมันร้อนหลาย วันที่16เดือน4 62นอนบ่เพียงพอหรือว่าอากาศมันร้อนหลายก็บ่รู้ ปวดหัว3มื้อ ยังบ่หายอยู่ เราก็สิมาเบิ่งตัววินเราเนาะค่ะตัววินเรามื้อนี้มี เปิดผิดหน้า มี1 3 5 6 7และ2เน้นวิ่ง2รอง5กับ7เน้นวิ่ง2รอง5กับ7นะคะ นะเขาก็จะมาเมือง2ตัวกัน2ตัวได้1 2 3 2 5 2 6 2 7 2 2 2ค่ะ ก็ตัวรอง1 5 3 5 5 5 6 5 7 5 2 5ไปแล้วเนาะแล้วก็1 7 3 7 5 7ไปแล้วแล้วก็6 7 7 7นี่ ประมาณนี้เนาะ สูตรรอง สูตรรองเราก็มี 6 8 0 1 2มีหยังมี2อันนี้มี2นี่ก็มี2นี่มี6นี่ก็6นะมี1มี1นะคะ นี่มี8นี่มี3ตัวเน้นเฮาเด้อ เน้นก็จะมี52 72แล้วก็75 3ตัวเนาะค่ะเนาะ12 12กันนี่68มีไหม8ไม่มี61ไม่มีเนาะก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ62มี72 52กันก็ได้กัน62 61 43แล้วก็83 33นี่แหละก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ สูตรนี้ก็สิประมาณนี้เนาะนี่ชอบนี่แหละ34 35ตัวนี้นำนี่ ห้ามออก34 35 43 34เราก็จะมาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่สูตรหนึ่ง สองตัววันที่16ตัววิน ไปย่างไว้เลยมัน ตัววินเฮามันนี่มี 2 3 4 7 8 9 สองตัว 27 28 29 37 38 39 47 48 49 กัน 23 24 34ไปแล้ว 34 35 34ไปแล้ว 38 28 28ก็มีเนาะ แล้วก็ 78 79 89กัน สูตรนี้ตัวเด่นเฮาเนาะค่ะ ตัวเด่นเฮามี 9 9กับ3 9กับ3 3มีหลักใดมี37 38 39 9ก็มี29 39 49นี่เนาะค่ะเนาะ ก็เน้น3กับ9เด้อค่ะเด้อ คันสิเล่นก็นี่เด้อนี่ เนาะ ส่วนโตมักตัวนี้เนาะ39 39คันสิกันก็กันนี่89 39 3กับ8ก็ตัวเดียวกันเนาะค่ะ เมื่อวานมันออก843มื้อนี้ก็มี48เนาะ ก็นี่เพื่อนี่ มี3ตัวนี่แหละเนาะที่มักเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หวยไทยเฮา หวยไทยเดี๋ยวขอเบิ่งจักงวดก่อนเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวงวดหน้าจั่งสิลงให้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งก่อนว่าแนวทางมันสิไปจั่งใดเนาะ <coughs> ลองเฮ็ดสูตรดู เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันสิเข้าบ่ค่ะ เข้างวดหน้าสิลงให้เด้อค่ะ สำหรับแฟนสมาชิกที่ว่าขอมาเนาะค่ะเนาะ กับไอ้หวยไทยเฮามื้อนี้เนาะ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ก็รอก่อนเด้อ บ่ทันได้พร้อม อันนี้2ก็มีเนาะค่ะเนาะ มันเน้นวิ่ง2ก็มี27 28 29มีเนาะค่ะ มี72 มันชน 72 เนาะค่ะเนาะ 72 เนาะ อันนี้ นี่ 72 อันนี้ 27 เนาะ ก็อย่าลืมกลับเด้อ บนล่างเด้อพี่น้อง ค่ะ นี่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ 72 กัน 72 กับ 12 นี่ นี่ 12 นะคะ เนาะ หาเทียมันมา 12 นี่เนาะ ก็มักอยู่ อันเน้นก็เน้นตัวนี้แหละ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ก็สูตรเฮาก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะ มื้อใดก็ได้ มื้อบ่ได้ก็คือบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็โปรดพิจารณาเบิ่งดีๆ เนาะค่ะเนาะ ก็นี่ก็คือเป็นแนวทางเนาะค่ะ เบิ่งอย่างมีสติเนาะค่ะ ก็บ่ได้สนับสนุนให้นำไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายเนาะค่ะ บ่สนับสนุนสิ่งการพนันทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ ลงให้เป็นแนวทางซื่อๆ เนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ มื้อนี้ขออีก 1,000 ไลค์ <laughs> ขอซุมื้อ ขอ 1,000 ไลค์เนาะค่ะเนาะ ก็พ้อกันใหม่มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ก็พอแค่นี้ไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ